Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better. I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong.
โอเคมันก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมกับผมเช่นเคยนะครับ JTKT Channel นะจ๊ะก็สำหรับวันนี้นะครับผมมาทำตามคำเรียกร้องนะครับทุกคนนะ ใครที่นะครับเม้นมานะครับจากคลิปของน้องต้านะครับที่บอกว่าขอ
Okay.
2020 หน่อยนะครับขอ 2021 หน่อยนะครับ
Okay.
วันนี้จัดให้แล้วนะครับทุกคนเนาะเป็นตัวใหม่นะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นปีไหนนะครับเดี๋ยวค่อยไปถามเจ้าของรถนะครับแต่ว่าที่แน่ๆคือตัวใหม่แล้วกันนะครับทุกคนเนาะเดี๋ยวพบกับเจ้าของรถดีกว่านะครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
Okay.
ชื่อกรครับ
น้องกรณ์
ครับ
เนาะอันนี้ขับรุ่นอะไรอยู่
เวฟ110 2019 ครับ
110 ไหม ตัวนี้
110i ครับ
2019 ก็คือ19ก็19 20ก็ยังหน้านี้อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็นะครับก็ตีเป็น2020แล้วกัน
Okay.
ครับ
เนาะนะก็ตัวนี้เป็น110ใบสีดำคันแรกของพี่เลยนะครับตัวนี้ตัวใหม่นะครับคันแรกของพี่เลยนะครับคันนี้ทำอะไรไปบ้างสเต็ปคร่าวๆก็เชงเหมือนกัน
เชียงเหมือนกัน
แต่ยังไม่ได้ต่ำมาก
ครับ
เนาะอันนี้สเต็ปใช้งาน
ใช้งานครับ
ก็อันนี้ขี่ไปเรียนด้วยไหม
ได้ครับ
เนาะ
ครับ
นี่นะครับเดี๋ยวพาไปดูรถนะครับว่าสวยแค่ไหนนะครับทุกคนเนาะ
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can.
นี่ทุกคนเป็นไงโอ้โหดำดุมาเลยนะว้าวนะครับชอบนะครับคันนี้คือผมชอบนะครับก็คือมันเป็นทรงตัวใหม่ทุกคนนั่นแหละนะครับอย่างที่บอกนะเป็นทรงตัวใหม่นะครับแล้วคือน้องไม่ได้เอาต่ำมากนะทุกคนดูแต่ข้างหลังอะต่ำนะข้างหน้ายังไม่ได้เบ้นยังไม่ได้ขนาดนั้นเนาะ
Okay.
ครับ
นะครับแต่ว่าดูข้างหลังดู สายแป๊กอะนะครับดูดิ โอ้โหนะครับเดี๋ยวมาเริ่มจากชุดบนดีกว่านะครับทำอะไรไปบ้างเนาะชุดบนมีอะไรบ้าง
มีแฮนด์ครับ
ตัวนี้มีเบรก
เบรก
เบรกดิแฮนด์อยู่นี่นี่แฮนด์นะครับอันนี้เบรกนะครับอันนี้เป็นเบรกดัมนะครับอันนี้เป็นดัมแท้ไหม
แท้ครับ
อันนี้เป็นดัมแท้เลยนะครับทุกคน เนาะนี่นะครับอันนี้ก็จะมีมือดัมนะครับพวกไฟพวกนี้มันเป็น LED เนาะ
LED
นี่นะครับโอ้โหวัยรุ่น LED นะครับ ว้าวยังเฟี้ยวนะครับทุกคน ถ้าเปิดก็จะติดใช่ไหมกุญแจไม่มีเอาเดี๋ยวกุญแจแป๊บนึง นะเจอแล้วนะครับ นี่ ก็จะมีไฟขึ้นนะครับเป็นไฟหรี่เนาะนี่นะครับเดี๋ยวปิดก่อนนะครับ อันนี้เป็นโอ้สปอนเซอร์เยอะนะคันนี้นะครับโอ้โหดูดิ โอ้โหเพียบเลยนะครับ สปอนเซอร์เยอะมากคันนี้นะครับ อันนี้เป็นสีดำแท้โรงงานเลย
แท้ครับ
อันนี้ว้าวทำไมเราไม่ติดสติกเกอร์ หรือว่าเราแกะออกเนาะอันนี้เอาไว้แค่สปอนเซอร์อย่างเดียว
แกะออกเลย ใช่
โอ้โหนะครับดูดีนะครับชุดล่างมาดูชุดล่างดีกว่าเราทำอะไรไปบ้างคันนี้
หน้าดำครับ
อันนี้เป็นหน้าดำ อันนี้เป็นดุมมา
เปลี่ยนดูมาครับ
อันนี้เป็นดุมดำเจาะนะครับ
เจาะแท้
เป็นลายดาวกระจาย
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเฟืองเหรอ
เฟือง
เป็นรูปเฟืองนะครับเป็นเหมือนรูปเฟืองนะทุกคนผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับก็จะมีเป็นแกนด้วย
Okay.
อันนี้แกน
แกนพอด
pot นะครับ นี่อันนี้เป็นกระบอกโช้คเราเองไหม
ซื้อมาเองครับ
อ๋อซื้อมานะครับก็คือไม่ได้เอาของเดิมไปกึ่ง
ครับ ใช่ครับ
เนาะอันนี้เป็น เป็นซื้อมาอีกทีนึงนะครับคันนี้ได้โหลดไหม
โหลดครับ
โหลดเท่าไหร่คันนี้
3 นิ้วครับ
อันนี้โหลด3นิ้ว อ๋อถ้าโหลด3นิ้วมันจะเหลือนะครับทุกคนดู มีระยะนะครับนี่ก็คือมองเห็นอ่ะ ดูตาเปล่าก็รู้นะครับว่ามีระยะนะครับ
ครับ
ก็คือ
แผงคอไม่ได้ตัด
พวกนี้เราไม่ได้ตัด
ครับ
ก็คือแบบตัดแค่แกน
Okay.
ลงพอดีเป๊ะเลย
ใช่ครับ
ว้าวนะครับ นี่3นิ้วก็จะมีระยะแบบเยอะกว่าเนาะ
ใช่ครับ
นี่นะครับ ฝั่งนี้มีอะไรบ้าง มือเบรก pot นะครับอันนี้เป็น pot แท้ไหม
แท้ครับ
ว้าวแท้ทั้งคันเลยนะเฮ้ย ว้า ไม่ธรรมดาว่ะเฮ้ย อันนี้ก็แท้เหมือนกันนะครับ
Okay.
แท้ครับ
อันนี้ก็
แท้
เทปแท้นะครับอันนี้เป็นเทปนะ <laughs> นะครับจิ้มถูกพอดีเลยนะทุกคนไม่ได้เห็นนะครับแต่มองมาก็เจอพอดีเลยนะครับนี่เป็นเทปแท้เหมือนกันนะครับ <laughs> อันนี้ล้อเป็นล้อสีดำของโยโก
ครับ
อันนี้เป็นขอบเท่าไหร่
1.4
1.4 คนอื่นเขาเล่นเป็น 1.2 ทำไมเราเอา 1.4 อ๋อยังหา
ไม่มีงบครับ
ตังไปเอา 1.2 ไม่ได้
ใช่ครับอันนี้แต่งแรกๆครับ
อ๋ อนี่คือยังอยู่ตั้งแต่แรกๆเลยเหรอ
ใช่ครับ
ว้าวคุ้มยังวะเฮ้ย อู้ใช้คุ้มมากเลยเนี่ยดูดิ
Okay.
ยังไม่มีรอยเลยนะครับมีแค่รอยแบบป่ายาง
ใช่ครับ
ใช่ไหมนะครับเปลี่ยนยางมาเนาะนี่นะครับโอ้โหใช้คุ้มจริงๆสุดยอดเลยนะครับปีกว่า ยางเป็นเบอร์อะไรจะเป็น 45 นะครับ
45 45 90
45 90 เพราะคันนั้นจะเป็น40นะครับ40 40 80 40 90 จะประมาณนี้นะครับอันนี้ถ้าไล่เป็นเบอร์สมัยก่อนก็จะเป็น185นะครับ
ครับ
185 ก็จะใหญ่กว่า 175 มันจะ ประมาณของน้องต้ากับน้องอาทิตย์นะครับ ประมาณนั้นนะครับ มันจะเล็กนะครับ เล็กนิดเดียวเองนะครับ ถ้าเป็นเบอร์ไล่ๆกันแต่ก่อนนะครับ ก็อันนี้ 185 ก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงเนาะนะครับ อันนี้เครื่องเรายังเป็นเครื่องเดิมอยู่ไหม
เดิมครับ
อันนี้คือสเต็ปเดิมๆเลย สเต็ปเดิมๆ พวกนี้อ๋อเครื่องเป็นตัวแรกอยู่เนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นตัว 2020เท่าไหร่นะ21 22 ถึงจะเป็นตัวใหม่เนาะ
ครับ ใช่ครับ
นี่นะครับ ว้าวนะครับ ก็แต่ว่ารูปทรงอ่ะ สวยนะทุกคนคือมันเป็นตัวใหม่เนาะอ่ะเดี๋ยวให้ดู ก็คือมันเป็นรถ ตัวใหม่นั่นแหละนะครับ มันก็เลยแบบ
Okay.
จะดูแบบดูมีมิติกว่า
ครับ
นะครับ นี่นะดู ก็ของอะไรพวกนี้เราก็ยังไม่ได้ใส่เยอะเนาะ
แต่ไม่มีงบ
ยังไม่มีงบนะ ค่อยๆทำไปนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับทำรถ ค่อยทำไปเรื่อยๆนะครับ มีค่อย ใส่เนาะไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับขี่อย่างนี้แหละนะท่อเป็นของอะไร
ท่อจีมครับ
ของเจมนะครับเจมเรซซิ่งนะครับนี่นะ
Okay.
สปอนเซอร์ก็เข้าก็ได้ด้วยนะครับ3ใบ2ใบ3ใบแล้วนะครับ ของใครก็ได้เข้าก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาแจกน้องๆนะครับ <laughs> อันนี้เป็นสเต็ปลูกเดิมๆก็อยู่ประมาณ53 54เนาะ
ครับ
ก็ยังเป็นประมาณอันนี้อยู่นะครับ อันนี้เป็นไส้อะไรตัวนี้
ใส่ผม
ไม่ไส้ตะแกรงหรือแป๊บ
เป็นแป๊บครับ
เป็นแป๊บ เป็นแป๊บนะครับทุกคนคันนี้เป็นแป๊บนะครับคันเมื่อกี้เป็นตะแกรงเนาะนี่นะครับ อันนี้ก็จะมีสวิงอาร์มด้วย อันนี้เป็น ว้าวเป็นคันเล็ก
ใช่ครับ
คันเล็กเจาะ ดูไล่เบายันคานนะทุกคน โอ้โหคันนี้ตัดโครงไหม
ไม่ได้ตัด
อันนี้ไม่ได้ตัดอ๋อก็คือถ้าเป็นตัวใหม่เราใส่คันเล็กได้เลย
ใช่ครับ
แบบว่าโหลดปกติได้เลย
ครับ
ว้าวเออว่ะเฮ้ย ผมรู้อ่ะทุกคนผมไม่เคยรู้นะทุกคนว่า
Okay.
ตัวใหม่มันจะใส่อะไรพวกนี้ได้ เพราะว่าเท่าที่ดูโครงนะครับ ดูโครงมันจะ บางนะครับ มันจะบางกว่าตัวเก่านะพวกดีมพวก110ใบตัวเก่า พวกนี้มันจะ หนานะครับ แต่ว่าโครงมันจะบางแบนเข้าไปอีกนิดนึงเนาะมันก็เลยใส่ตัวนี้ได้นะครับ
Okay.
นี่ข้างหลังสเต็ปเท่าไหร่3หรือ4ครับน่าจะ4เพราะว่า ดูจากหน้า3มันจะเชิดกว่าเนาะแต่ว่าข้างหลังเรามันต่ำนะครับต่ำมากนะครับดูดิ
ครับ
อันนี้ก็คือยังมีระยะของโช้คเดิมอยู่ เนาะก็ยังเอาไว้ซับได้นะอันนี้เป็นโช้คเดิมเปลี่ยนหูมา
ใช่ครับ
นี่นะครับ
Okay.
อันนี้เป็นสวิงอาร์มเจาะ อันนี้เรายังย่นไม่สุดใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อนี่คือยังไปได้อีกทุกคนดูดิ ถ้าเป็นเหมือนของน้องตาก็คือ สุดแล้วนะครับ อันเนี้ยทิ้งเลยนะครับ ไม่ต้องใส่นะครับ ทิ้งนะครับ ยันโน่นแหละนะครับ โอ้โหดูดิ มีมือลิงด้วย อันนี้เป็นมือลิงของอะไรตัวนี้ ของหนุ่ยเหรอ นะครับเหมือนคล้ายๆของหนุ่ยเลยแต่ว่าสวยกว่าว่ะทุกคน แปลกๆนะมือลิงนะนี่ดูดิ นะครับ ว้าวอย่างเฟี้ยวอะครับน้องๆบอกเลย อันนี้ก็จะมีเป็นน็อตสีฟ้าน้ำเงินนะครับ ก็เก็บเป็น ถ้าไล่เป็นน็อตพอร์ตทั้งคันคงจะสวยว่ะทุกคน เนาะ ก็คือมันเป็นรถสีดำ นะครับถ้ามีน็อตมาใส่นะครับเป็นสีฟ้ามันจะดูเด่นนะผมว่านะ
Okay.
นี่โอ้สวยๆเลย ล้อหลัง ก็เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
1.4 ยางก็18เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็มีดุมนี้มากับหน้าหลังเลย นี่
นี่ซื้อแยกมา
อ๋อซื้อแยกเหรอข้างหน้ากับข้างหลังมันไม่ได้ขายด้วยกันเหรอ
ไม่ได้ขายครับ
อ๋อเออว่ะไม่รู้นะทุกคนนี่นะครับ อันนี้เป็นซื้อแยกมานะครับน้องซื้อแยกมาเนาะ นี่มาฝั่งนี้ มีอะไรบ้างฝั่งนี้สเตอร์ อันนี้เป็น32 32 10
14 32
14 32ก็คือไล่ข้างหน้า ไม่ได้ไล่ข้างหลังไม่ได้ไล่ข้างหลังข้างหลังยัง32อยู่
ครับ ใช่ครับ
ลงแค่2ฟันเนาะ ดูจากระยะนะครับทุกคนก็ พอวิ่งได้นะครับคันนี้เคยวิ่งไหม
วิ่ง
ได้เท่าไหร่
120
120 120เลยนะ ว้าวเป็นไง คือ ไม่ได้ไล่เยอะนะทุกคนคือนิดเดียวเองนะครับท่อใบหนึ่งเนาะ แล้วก็สเตอร์นะครับไล่หาระยะนะครับก็ได้แหละนะครับ120ไม่ได้ต้องไปทำเครื่องอะไรเยอะแยะนะครับ นิดเดียวเนาะแต่ว่าดูขาตั้ง โอ้โหคันนี้ยังดีกว่า2คันที่แล้วนะเว้ยคันนี้มึงมีตีนนะครับดูดิโอ้โหเชื่อมใส่เอานะครับว้าวเป็นไง
Okay.
โอ้แต่ยอมใจคันนี้สปอนเซอร์มึงเยอะจริงว่ะ ฝั่งนี้ก็มีดูดิโอ้โหนะครับอันนี้เป็นเบาะ
ผม
เหมือนกันของน้องต้าเลย
ใช่ครับ
นะครับว้าวอู้อย่างเฟี้ยวทุกคนดูเดี๋ยวผมเปิดให้ดูมา ดูแกนข้างล่างนะครับมันจะ ประมาณไหนเนาะนี่นะครับ ดูโอ้โหดูดิคือบางมากนะครับ ดูแบบโอ้โหอย่างเฟี้ยวอ่ะ คือเขาเก็บหมดเลยนะอันนี้เราเก็บเองหรือว่ามาจากเขา
มาจากเขา
เลยนะครับนี่นะครับ บอร์ดชิงนะครับมันจะเป็นประมาณนี้นะครับเขาจะเก็บขอบนะครับทุกคนนะ ก็เก็บขอบนะครับเพื่อที่จะให้มันหลบทุกอย่างในนี้เนาะ ให้มันบางนะครับดูโอ้โหอย่างเฟี้ยวอ่ะ ดูดินะครับ โอ้โหสุดจัดมาขอฟังเสียงนิดนึงคันนี้ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับท่อเจมเนาะ โอเคโอเคโอเคนะครับดังมากไม่ได้ทุกคนนะเสียวเสียวจริงนะครับแถวนี้ ผ่านไปผ่านมา ตำรวจเยอะนะครับแถวนี้อันตรายนะครับโอ้โหอย่างเฟี้ยวนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากติดตามคันนี้นะครับติดตามได้ที่ Facebook
เพจครับเพจธนากรครับ
ภาษาไทย
ภาษาไทย
เดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับทุกคนเนาะถ้าใครสนใจนะครับจะติดตามสอบถามอะไรเกี่ยวกับอะไรพวกนี้ได้หมดเลย
ครับ
เนาะก็สำหรับใครที่นะครับเข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อๆไปนะก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนเอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะไว้เจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันนะครับถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อทุกคนสวัสดีครับ